นี้ไม่ตั้งใจถ่ายเลยยังไง อุบิเหตุมากโทรศัพท์มันหายโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็
อ้าวอย่าตี
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเกิดเหตุครับ
น้องเขาบอกว่าเราทำหาย
ทำหายตรงนี้แล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Chappy Channel นะครับวันนี้เสียงอาจจะไม่ดีเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวนะ คลิปนี้ไม่ตั้งใจถ่ายเลยยังไง อุบิเหตุมากโทรศัพท์มันหายก็เลยอยากถ่ายเป็นอุทาหรณ์ให้ดูนะว่าอย่าสับเพ่าเหมือนไอ้ไอ้ ไอ้สับเพ่านะเอาเล่าเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์
ก็คือว่านะครับ
อ่ะซูมไม่หน้ามันเลย เล่าไปเหตุการณ์ไหนเรื่องเป็นไง
ก็คือว่าตอนตอนเรียนอังกฤษคาบคาบบ่ายอะไรเสร็จก็
อ่ะ
ยังเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วก็พอเรียนเสร็จก็ลงไป ไปเรียนตะกร้อ
อ่าเรียนตะกร้อ
ไปเตะตะกร้อไอ้เวร
อ่าไปเรียนตะกร้อนะทุกคนไปเตะตะกร้อกันแล้วไงต่อ
แล้วทีนี้ก็ เอาโทรศัพท์ไว้กระเป๋าข้างขวา
เออ
แล้วก็เอากระเป๋าตังค์ไว้กระเป๋าข้างซ้าย
อ่า
แล้วรู้สึกไว้แล้วก็เล่น แล้วทีนี้ก็
รู้ตัวอีกทีตอนเลิกใช่ไหมเลิก
ใช่ตอนเลิกตอนล้างหน้าแล้วก็เดินขึ้นมา แล้วก็มานั่งนี่ แล้วก็จับกระเป๋าปุ๊บแล้วก็ ไอ้กระเป๋า
กระเป๋าเปิดไว้
ซิปกระเป๋าเปิดไว้
เรียบร้อย
โวยวายไอ้โทรศัพท์กูหายใครเอาไปซ่อนคนโดนโดนเลยเป็นเหี้ยอะไร
อ่าก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะอยู่ไหนแต่เราจะติดตามโทรศัพท์หายเดอะซีรีส์ไปเรื่อยๆนะว่าจะเจอไหม
นอกจากจะมีคนนอน The Series แล้วยังมีหมา
เออ
The Series
คนนอน The Series อะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยว่าจะหาเจอไหมครับโอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็
อ้าวอย่าตี ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็มีคนบอกมาแล้วว่าอะไรเจอโทรศัพท์แล้วโอ้โหโชคดีจริงๆ เอายังไงใครเจอ อ่าแล้วคนไหนเจอคนนี้เจอ ไปไปสัมภาษณ์กันหน่อยไปไปให้มันไปสัมภาษณ์ไปเอา
แคปไปดิพิธีกรนี่
พี่น้องคนนี้เขาเจอโทรศัพท์นะครับ
โน่นอยู่โน่น
คนนี้เขาเจอตรงไหนเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อย อ๋อ มึงไปวางตอนไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
เอาเลยไป
ครับผมครับผม ทั้งห้องเลยมั้งเดี๋ยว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 เลี้ยงเลี้ยงขนมผมเลี้ยง
ก็ฝากให้กูทาหอนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชี้ตัวว่า ลืมตรงไหนนะโอเคโอเค
ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อของให้น้องกันนะครับ
เอาไป ก็เป็นน้ำใจเล็กๆของเรานะที่น้องเก็บโทรศัพท์ไว้ให้ได้ ถ้าไม่ได้น้องนี่ซวยเลยนะ
ผมตัดสินใจแล้วครับว่าผมจะซื้อของที่ไปให้น้อง
ซวยเลย บ้านมึงนี่ สองร้อยเวน มึงจะซื้ออะไรมี่อุ้ย สวัสดีครับพี่ จะซื้ออะไร เอามี่ อันนี้ก็ได้นะเนี่ย
เดือนนี้ก็ได้นะ
ซื้อไปทำอะไร
เผื่อน้องเขาเรียนต่อ
บ้านมึงแล้วเขาเรียน อี พี ป่ะ เออเอาอะไรดี <laughs> งบเท่าไหร่งบเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่มีงบอ่ะไปเดินตามหาดีกว่าซื้ออะไรให้น้องดี ยังได้ยัง
เหมือนเราจะเจอเจอแล้วนะครับ
เอาไป เออจะเจอ
มุมนี้นะครับ เหมาะกับเทศกาลพอดีนะครับ
เออ อันนี้ คริสต์มาสพอดีนะ
ใช่ครับ
อีกสองวันคริสต์มาสโอเคเอานี้แล้วกัน
ครับจำนวนห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบสามบาท <laughs> เอาไปไป เป็นน้ำใจเล็กๆที่ให้น้องนะครับ
นี่
เอานี่เร็ว
ก็มีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้
เขาขวัญเสียมากเลยนะเจอโทรศัพท์อะ
ก็ที่แรกว่าจะซื้อผ้าผ้าอะไรนะ
ผ่านตัว
เออไม่ผ้าผ้าขนหนูอะไรที่มันเป็นร้านที่กี้เมาส์ เออไปเจอที่มา
ขอบคุณครับเปิด มึงก็อย่าทำหายอีกนะ ก็ข้อคิดนะอย่าสับเพ่าอย่าสับเพ่าแล้วก็ อะไร ก็คืออย่าสับเพ่าแล้วก็อย่า อย่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เอออย่าประมาทโทรศัพท์หายนี่แม่งวุ่นวายชิบหายเลย โอเคก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แล้วก็ ซูมหน้าเข้ามา
ซูมหน้าเข้ามา
ใส่ซาวด้วยนะ
อ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ช่อง
ดูขี้แล้ว Chappy channel โอเคครับบ๊ายบาย